สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ ชุดสรุปบนนะคะ แอดก็สรุปบนให้อีกรอบนะคะ สรุปเป็นคลิปแยกนะคะ บนล่างให้ FC นะคะ บางท่านหาบนหาล่างไม่เจอนะคะ แอดก็เลยสรุปให้นะคะ สำหรับสายบนนะคะ เอาเป็นบนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะคะ ทุกคนนะคะ ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ แปะคลิปนะคะ แปะคลิปสรุปรวมให้นะคะ ใต้โพสต์เด้อจ้ะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่ไม่เห็นคลิปนะคะ เข้าไปหน้าหลักเด้อ เข้าไปหน้าหลักแล้วก็มันจะเรียงคลิปขึ้นเลยนะคะ เข้าไปหน้าช่องก่อนนะคะ เข้าไปหน้าหลักของช่องก่อนเลยนะคะ มันจะเรียงคลิปขึ้นให้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เฮ็ดเป็นบ่น้อแม่ๆ เอาลองกดเข้าไปเข้าชื่อช่องเนาะ ปุ๋ยพารวยว่าซั่น วันนี้แอดไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะทุกคน โอ้ย แอดมินติดซีรีส์ค่ะ แอดมินติดซีรีส์นะคะ ทุกคน ตาเปียกตาแฉะนะคะ เบิ่งตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตาปูดตาบวมอยู่ <laughs> ไห้นำหนังค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ขออนุญาตค่ะ เกเรนะคะ ขออนุญาตเกเรไปพักสมองค่ะ ไปเบิ่งซีรีส์ก่อนค่ะ <laughs> กำลังติดซีรีส์ เอามาดูกันนะคะ อันนี้ก็ชุด 2 ตัวบนนะคะ วันที่ 27 นะคะ สิงหาคมเนาะ วันพุธนะคะ เป็นชุดเต็มนะคะ เป็นชุดเต็ม 10 บนนะคะ 78901 อ้าว ทุกคนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าว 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 มีสูตรใหม่มาให้เบิ่งอีกแล้วนะคะ สูตรใหม่ของเรานะคะ สูตรนี้นะคะ แอดก็จอบมา 4-5 งวดแล้วนะคะ จอบนะคะ แอดก็จอบนะคะ จะลงงวดไหนก็กลัวมันหลุดนะคะ จะลง จะลง งวดก่อนนี้ก็ว่าจะตัดสินใจลงนะคะ ก็ไม่กล้านะคะ งวดนี้ลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะ ลองดูเนาะทุกคนนะคะ เอามาดูนะคะ เป็นหลักหน่วยบนนะคะ หน่วยบนสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรเดียวกัน แอดทำสูตรเดียวกันกับสูตรรัฐบาลไทย เฮ้ย เข้าเฉยเลยนะคะ แอดลองทำดูนะคะ เอา แต่ว่าสูตรข้ามสูตรอย่างเงี้ย แอดก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปจับกันเด้อ ผู้ใดจับเก่งจ้ะ จับเก่งก็ลองดูเด้อ ลองดูก่อนนะคะ งวดนี้มันจะเข้าไหม แต่นะคะ มันมีแต่นะคะ มันเข้าทั้งหน่วยบนนะคะ หน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างค่ะเนี่ย หน่วยล่างนะคะ ทุกคน หน่วยล่างมันก็เข้านะคะ นี่ที่แอดขีดไว้ข้างใต้เนี่ยค่ะ หน่วยล่างมันก็เข้า 4 งวดติดเลยนะคะ หน่วยบนก็เข้า 4 งวดติดนะคะ มาดูงวดนี้ก่อนเด้อ จะเข้าไหม อ้าว ถ้าเป็นหน่วยล่างมันจะเข้าใช่ไหมคะ ถ้ามันจะมาหน่วยล่างด้วยนะคะ ทุกคน มันจะเป็น 8 เป็น 4 เป็น 7 เป็น 3 ที่ชนกับเรานะคะ 2 กับ 9 ไม่ชนนะคะ 2 กับ 9 นี่ไม่ชนนะคะ จะมี 8 มี 4 มี 7 มี 3 ที่ชนเนาะ เพราะว่าของเราหลักร้อยมัน 3 4 5 6 7 8 นะคะ หลักร้อยนะมัน 3 4 5 6 7 8 นะคะ จะชนกันอยู่ 8 4 7 3 นะคะ ถ้าชนเด้อค่ะ เอา ถ้ามันจะไปหลักหน่วยนะคะ ถ้ามันจะไปหลักหน่วยล่างด้วยนะคะทุกคน นี่แอดก็ติ๊กให้ FC ดูนะคะ มาดูกันนะคะ งวดวันที่ 27 นะคะ ให้ 284739 เด้อ อันนี้สำหรับท่านที่ชอบจับนะคะ ชอบจับบนจับอะไรเนี่ยค่ะ หลักหน่วยหลักอะไรเนี่ยค่ะ ลองทำดูเด้อจ้ะ แอดก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ ไม่ค่อยถนัดสูตรแบบข้ามเลขอย่างเงี้ยนะคะ แต่เห็นมันเข้าดีนะคะ ก็เลยเอามาให้ FC รับชมรับฟังดูนะคะ เผื่อมีประโยชน์กับ FC นะคะ เผื่อมีประโยชน์กับ FC เนาะ นี่นะคะ งวดนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ หน่วยบนจะเป็น 2 เป็น 8 เป็น 4 เป็น 7 เป็น 3 เป็น 9 ไหม นี่เห็นไหม มันมาหน่วยล่างด้วย แอดก็เลยขีดล่างไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้ามันมาจริงๆนะคะ สูตรนี้เนี่ย โอ้ น่าเอาไปทำเป็นสูตรชนเลยนะคะ แอดก็จอบอยู่ แอดก็จอบอยู่ค่ะ <laughs> งวดก่อนนี่ก็ไม่กล้าลงนะคะ งวดก่อนก็ไม่กล้า เฮ้ย เข้าจริงๆนะคะ เห็นเลขมันแบบ เอ้ย เป็นตามาบ่น้อ ว่าซั่นเนาะ มันคือบ่มี 4 บ่มีหยังน้อ ว่าซั่น เจ้าของก็มัก 4 หลายเนาะ งวดก่อนนี่ค่ะ อ้าว มันคือบ่มีน้อค่ะ ว่าซั่นเนาะ มันไม่มาจริงๆนะคะ ทุกคนนะคะ 4 กลายเป็นพวกนี้เข้าจริงๆเนาะ 284739 นะคะ อันนี้แคปไว้ดูเด้อค่ะ หวยออกเฮาจั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ ถ้ามันเข้านะคะ ดูเป็นงวดแรกนะคะ ถ้ามันกับตัวนี้มันชนตัวไหนบ่ ชนอะไรล่ะ 3 4 5 6 7 8 บ่ เอาชนกันบ่ หรือจั่งใด เอาว่ากันไปเนาะ อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่แอดใช้นะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่แอดใช้นะคะ ถ้าชนกับหลักไอ้นี่ใช่ไหม ถ้าชนกับหน่วยบนสูตรนี้บ่ค่ะ เดี๋ยวแอดติ๊กก่อน หน่วยบนสูตรนี้นะคะ อันนี้จะเอาให้ดูนะคะ ว่าบนของอาจารย์ปัญญานะคะ บนของอาจารย์ปัญญาเนาะ ถ้าชนกันกับหน่วยบนตัวนี้บ่ เป็นตัวใดน้อ เอาให้ผู้เพิ่นอันเก่งเพิ่นเบิ่งเอาเด้อจ้ะ 284739 284739 284739 นะคะ ก็นี่ดิ 78 เรานะคะ 17 18 แอดก็เน้นไปให้นะคะ ถ้าชนนะคะ ถ้าชนกันกับสูตรนั้นนะคะ จะชนอยู่ 3 4 7 8 นะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนของเราจะชนอยู่ 3 4 7 8 อ้าว ตายบ่ คือดับ 3 หน่วยบนเนาะบาดนี้ บ่แม่นสิมาเต็มๆบ่จ้ะ เอาตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ชุดบนนะคะ ให้ FC ดูนะคะ บางท่านไม่เห็นคลิปนะคะ นี่เนาะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ แต้มนะคะ 890123 นะคะ 890123 นี่คือแต้มบนของเรานะคะ นี่เด้อแต้มนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ 03 ดับ 10 บน 8 นะคะ เอา มันคือเป็นจังซี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าชนสูตรนั้นมัน 3 4 7 8 นะคะ ที่ชนกันนะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามันจะเข้าไหม 3 4 7 8 อ้าว 78 78 แอดวางถืก เอ้ย ฟลุกค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทำนะ เพิ่งทำให้ FC ดูนี่ อันนี้ฟลุกนะคะ 78 พอดี อยู่หลักหน่วยพอดีนะคะ เอา มีสิทธิ์ลุ้นแล้ววะข่อย อ่ะ 28 ก็ใช่ 27 ก็งามเนาะค่ะเนาะ อันนี้ชุดสองตัวนะคะ สองตัวบนนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ นี่เนาะ มันมีชุดบนด้วยนะคะ ชุดบนนี่นะคะ สามตัวบนนะคะ ทุกคนนะคะ ของอาจารย์ 12 17 18 19 27 28 29 เน้น 17 27 29 นะคะ นี่สามตัวบนอาจารย์นะคะ 17 นะคะ 617 627 629 นะคะ 917 927 แล้วก็ 929 นะคะ นี่ชุดของอาจารย์ปัญญาเนาะ นี่ชุดของแอดนะคะ นี่เห็นบ่ อาจารย์ปัญญากับแอดชนกันแล้วนะคะ ที่ตัวเน้น 17 นะคะ ทุกคน หวยบ่แม่นสิเข้าแล้วบ่ 17 เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะทุกคนนะคะ ชุดสามตัวชุดเน้นนะคะ สามตัวชุดเน้นตามนี้เลยนะคะ ชุดเต็มทุกคนก็ดูไปแล้วเนาะ สามตัวชุดเน้นนะคะ เน้น แอดเน้นสุดๆ เลยนะคะ 517 418 แล้วก็ 518 ค่ะ ลองดูเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดเน้นนะคะ ตัดจากชุดใหญ่นะคะ ตัดจากชุดใหญ่นะ เดี๋ยวรอ FC แคปก่อนนะคะ ทุกคน เอาไปดูกันนะคะ เป็นตาคืออยู่บ่เนาะ สูตรใหม่เฮานะคะ อ้าว หลุดอีกแล้วนะคะ สูตรใหม่เฮานะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนนะคะทุกคน มีหลายอันนะคะ แคปไว้ดูค่ะทุกคนนะคะ แคปไว้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรบนแอดชนกับสูตรบนหลานนะคะ สูตรบนมันก็จะหลายๆ ตัวเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ชนที่ 86 เป็นตาคือบ่ 86 ชนที่ 86 นะคะ อันนี้เป็นดับบนนะคะ ดับบนดับล่างเนาะ FC เห็นหรือยังนะคะ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกันหมดนะคะ ทุกคน มันเชื่อมโยงกันหมดนะคะ ดับบนแอด 123 นะคะ 12 21 31 13 นะคะ 32 23 แต่ดับอยู่บ่ค่ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้พวกดับบนนะคะ ดับบนเนาะ เผื่อ FC ยังไม่เห็นนะคะ สำหรับสายบนนะคะ สายบนนะคะ อันนี้เป็นบนของหลานนะคะ เด่นบนของหลาน เด่นบนของหลาน 1864 นะคะ 1864 ค่ะ เด่นบนของหลานนะคะ ทุกคน เราเอาบนมาให้ดูนะคะ เอาเด่นบนทุกสูตรมาให้ดูเนาะ เด่นบนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวบนแล้วนะคะ อันนี้ก็ชุดสามตัวเนาะ ชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ FC ก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะ ชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ นี่นะคะ ชุดสามตัวชุดเต็มนะคะ ทุกคน นี่นะคะ 345 นะคะ 345 นี่คือชุดเต็มของเรานะคะ ก็พินิจพิจารณากันดู เป็นชุดเน้นค่ะ 345 นี่เป็นชุดเน้นนะคะ แอดเอาเด่น 5601 นะคะ มาตัดนะคะ 5601 ค่ะ บ่ฮู้มื้อนี้สิตัดเข้าบ่ค่ะ 5601 นะคะ มาตัดนะคะทุกคน FC ก็เบิ่งแล้วเนาะ อันนี้ก็มาให้ดูชุดสองตัวบนนะคะ ชุดสองตัวบนนะคะ แอดฟันไปที่ 17 18 จะฟันเข้าอยู่บ่เนาะค่ะ ไม่เคยฟันเข้าเลยนะคะ อันนี้เป็น 786 นะคะ 6 นี่ติดดับนะคะ 6 นี่ติดดับนะคะ ลองพิจารณากันดูเด้อ ดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ พินิจพิจารณากันดู เดี๋ยวแอดเขียนให้ค่ะ ติดกับนะคะ จะได้รู้เนาะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เผื่อมีล็อกไหนที่ชอบนะคะ มีล็อกไหนที่ชอบ มีตัวไหนที่ชอบนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะ ก็ให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ เอาแคปไว้เบิ่งค่ะ เผื่อมีตัวเข้าเนาะค่ะ แคปไว้ดูนะคะ ว่าจะมีชุดเข้าไหมนะคะ อันนี้เป็นของหลาน เด่นบนหลานนะคะ อันนี้เอาเด่นบนหลานมาให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็มาจบที่ชุดสองตัวบนหรือชุดสามตัวบนดีนะคะ เอาสองตัวบนมันสิเข้าบ่เนาะจ้ะ ชุดสองตัวบนเนาะ นี่นะคะ ชุดสองตัวบนนะคะ แคปไว้เบิ่งค่ะ แคปไว้เบิ่งค่ะ เป็นตาคือบ่ค่ะ ถ้าจึ้งอีกนะคะ เราก็จะเข้า งวดก่อนนี้หลุดนะคะ แต่ว่าเข้าแต้ม 2 นะคะ หวยบนรู้สึกว่าจะหลุดหลายงวดแล้ว ได้สองสามงวด สี่งวดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้ละค่ะสิเข้าแล้ว งวดนี้ละค่ะเข้าละ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ชุดบนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพวกที่ตัวที่น่าลุ้นหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่เข้าแต้มนะคะ เป็นตัวเด่นเนาะ เป็นตัวไหนที่มันเด่นนะคะ แอดใช้ 5106 มาตัดนะคะ 5106 นะคะ ใช้เด่น 5106 มาตัดชุดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ลองดูเด้อค่ะ เป็นตาคือบ่ค่ะ ถ้าคือก็จัด ถ้าขัดก็จัดคือเก่าค่ะ แอดตัดไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคน แอดตัดไม่ค่อยเก่ง ตัดไม่ค่อยได้ค่ะ ตัดตัวออกออกค่ะ เก่งโพดค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ให้ดูชุดเน้น ชุดสามตัวนะคะ นี่เนาะ ชุดสามตัวบนนะคะ เผื่อฟลุกเข้าค่ะ เผื่อฟลุกนะคะ ถ้ามันเข้าจริงๆ นี่คือฟลุกเลยนะคะ ทุกคน บ่แม่นเก่งเด้ คือฟลุกค่ะ โอ้ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นลองดูเด้อค่ะ เผื่อมักนำค่ะ มันไม่ได้เข้าทุกงวดนะคะ ทุกคน ไม่ได้เข้าทุก นานๆ ทีนะคะ สามตัวนะคะ กว่าสิจับได้ค่ะ ลาวพัฒนา เอาลองเบิ่งเผื่อมักเนาะ แอดก็เน้นให้นะคะ เน้นให้เนาะ นี่นะคะ 517 51 418 แล้วก็ 518 ค่ะ ลองดูเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางของเราเนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้า เปิดโต เปิดโต เปิดโต